ครับผม เดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์คุณยายนะครับเนาะ คุณยายมาเลี้ยงงัวครับ นี่ครับ หม่องอยู่เพิ่นครับผม หม่องพักอาศัยนะครับ ของชาวบ้านที่มาเลี้ยงงัว
บักหุ่งบักหอยมีฮอด
สวัสดีครับคุณยาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณยายชื่อหยังครับเนี่ย
ชื่อแม่บับ คนอาสา
แม่บับ
จ้า
คนบ้านไหนครับ
โนนสวรรค์
โอ้ บ้านโนนสวรรค์
จ้า
แต่ว่ามาเลี้ยงงัวอยู่หม่องนี้
แม่น
อยู่ทำเลเลี้ยงสัตว์บ้านตะนบนี่เนาะ
อันนี้ฝ่ายร้อยเอ็ดเนี่ย
โอ้ ส่วนนี้ฝ่ายบ้านโนนสวรรค์
แม่น
อ๋อ มาเลี้ยงงัวอยู่นี่
ความไปหันจังแม่นฝ่ายสุรินทร์นะ
ความฝ่ายไปเป็นฝ่ายสุรินทร์
แม่น
อ๋อ คุณยาย อันหม่องนี้เป็นหม่องอยู่อาศัยเลยบ่เนี่ย
แม่น
มีฮอดถ้วยชาม มีฮอดที่นอน
มีฮอดครกฮอดสากฮอดหม้อ
โอ้ มีฮอดเปลนอนพร้อม
แม่น
โอ้ เลี้ยงงัวอยู่นี่เลยบ่ครับ
แม่น เลี้ยงเบิดปีอยู่นี่ล่ะ
งัวหลายปานใดครับนี่ยาย
โอ้ย หมดทุกคนมันสิบ่ 200 โต
เตี้ย 200 ตัวเลย
คอกละ 10 คอกละ 9 คอกละ 8
ครับ
คอกละ 20 ก็มี
ครับ คุณยายอายุจักปีแล้วนี่
73
73 แล้ว
แม่น
โอ้ มาเลี้ยงงัวจังซี่เลย
แม่น
ยามมื้อแลงก็ต้อนเข้าบ้านจังซี่บ่
ต้อนเข้าบ้านก็ขี่จักรยาน 3 ล้อนำก้นงัว
โอ้ ขี่จักรยาน 3 ล้อ
มันย่างบ่ไหว
ครับ โอ้ สั่นเลยนะ
แม่น
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ คุณยายครับ
จ้า